โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลแนวทางเลขเด็ดตราอาจารย์ตราสำนักมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ ใบแรกก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของอาม่าให้ลาภ งวดที่แล้วก็ให้เข้านะครับให้มามี2 เกตก็เข้าตัวกลับ2ตัวบนนะครับ ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ มาเว้นแล้วมาเข้าอีกต่อเนื่องกัน2งวดติดนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่16 พฤษภาคม 2564 อาม่าให้ลาภให้ชุด2ตัวมา มี 08 68 07 01 03 02 05 04 67 61 63 62 65 และ 64 นะครับ ชุด3ตัวนะครับ ก็จะมี407กับ467นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ อาม่าให้ลาภตัวเลขก็อาจจะเยอะหน่อย ก็เลือกเอาเฉพาะตัวที่เราชอบนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของ ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ ใบนี้เป็นของเก่าเป็นของงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วลือลั่นสนั่นเมือง ให้มามี1898และ91ให้มาเป็นข้อมูลล่างนะครับ ก็เข้า18นะครับเข้าตัวกลับ2ตัวล่าง ก็เป็นชุดตัด2ตัวล่าง ของลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่16 พฤษภาคม 2564 ลือลั่นสนั่นเมืองให้ชุด2ตัวมาเป็นชุดเต็มนะครับชุดเต็ม2ตัวบนล่าง ก็จะมี75 80 46 85 92และ96นะครับชุดเต็ม ก็จะมีทั้งหมด6ชุดนะครับ ส่วนใบนี้เป็นชุด2ตัวล่าง เน้นๆนะครับเป็นชุด2ตัวล่างอย่างเดียว ชุด2ตัวล่างเน้นๆ ก็จะมี62 02และ63นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ ถ้าชอบค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ต่อมาใบนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของ ดุ่ย ภรัญนะครับ สำหรับดุ่ย ภรัญงวดนี้นะครับให้ชุด2ตัวมา มี30 80 35และ85นะครับ และก็มีเลขตามอีก1ชุดนะครับ23เป็นเลขตามของดุ่ย ภรัญนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ ดุ่ย ภรัญก็ให้แม่นเข้าบ่อยเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลประทางของพี่มนคนคอนถมนะครับ พี่มนคนคอนถมก็ให้แม่นเข้าบ่อยนะครับ ก็เข้ามาเรื่อยๆล่าสุดก็เข้าต่อเนื่องกัน2งวดนะครับ ใบนี้เป็นของเก่านะครับจะย้อนให้ดูสัก2งวดนะครับ งวดวันที่16เมษายนนะครับ งวดนั้นให้มามี65ผลรางวัลของงวดนั้นนะครับล่างออก56ก็เข้าตัวกลับ2ตัวล่างนะครับ ก็ให้มาเป็นชุด2ตัวล่างนะครับ งวดที่2นะครับคืองวดวันที่2พฤษภาคมที่ผ่านมา พี่มนคนคอนถม ให้มามี81ก็เข้าตัวกลับ2ตัวล่างนะครับ ตัวเลขก็ไม่เยอะนะครับให้มางวดละ4ชุดนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่16พฤษภาคม2564พี่มนคนคอนถมให้ชุด2ตัวล่างมา มี60 62 50และ52นะครับ ให้มา4คู่หรือว่า4ชุดเหมือนเดิมนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ ชอบชุดไหนคู่ไหนหรือว่าของอาจารย์ท่านไหนก็นำไปเสี่ยงโชคนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลขอบคุณมากครับ